เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ Reset ตัวไส้กรองรุ่น Midea นะครับ ในกรณีที่เกิดเรามีการใช้งานไปแล้วนะครับ ตัวไส้กรอง Midea นะครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนไส้กรองจะต้องมีทำการ Reset ทุกครั้งเลยนะครับ จะสังเกตได้ไงครับ ก็คือเช่นนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับ มันจะหายไปไปทีละดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว พี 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 ซี นะครับ อาร์ โอ หรือ เอ ซี นะครับ มันจะค่อยๆหายไปทีละดวงทีละดวงนะครับ ในกรณีที่เกิดทุกครั้งที่เราเปลี่ยนไส้กรองจะต้องทำการ Reset ทุกครั้งเลยนะครับ วิธีการ Reset ดังนี้นะครับ ตรงที่กดน้ำดื่มนะครับ ตรงข้างใต้นะครับ เราจะเห็นรูสองรูนะครับ รูด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือจะเป็นการเลือก Reset นะครับ พี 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 ซี อาร์ โอ เอ ซี นะครับ ส่วนปุ่มด้านขวานะครับ ก็คือจะเป็นการกด Reset ไส้กรองนั้นๆนะครับ อ่ะมาดูวิธีการครับ โดยการเอาไม้ปลายแหลมนะครับ หรือว่าจิ้มฟันก็ได้นะครับ จิ้มไปในรูนะครับ จะมีสวิตช์อยู่นะครับ กดเข้าไปครับ กดค้างไว้นะครับ จะสังเกตที่หน้าจอด้านซ้ายครับ แอล อี ดี จะกระพริบเห็นไหมครับ จากนั้นมาที่ปุ่มด้านขวาครับ กดค้างไว้แล้วปล่อยครับ กดค้างไว้ครับ จนกระทั่งเลื่อนมาด้านซ้ายคำว่า พี ซี เห็นไหมครับ จะทำการปล่อยมือครับ แล้วก็กดไปซ้ำไปเรื่อยๆครับ จะมาคำว่า อาร์ โอ ด้านขวามือครับ เห็นไหมครับกระพริบ แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่งครับ ไปที่ เอ ซี ครับ อ่า เห็นไหมครับ เอ ซี กระพริบแล้ว จากนั้นก็ทำการกด Reset กดค้างไว้ครับ จากนั้นก็จะกลับมาที่เดิมครับ แล้วก็ปล่อยมือไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวตัวเครื่องจะทำการ Reset เองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนรูปแก้วตรงนี้ที่กระพริบนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าไม่มีการเปิดน้ำเข้าเครื่องนะครับ มันก็เลยทำการไฟกระพริบที่รูปแท้งเลเวลตรงนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือเป็นวิธีการ Reset ของตัวรุ่น Midea นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของหน้าจอเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าเกิดมีไฟกระพริบตรงนี้ หรือติดค้างตรงนี้นะครับ ที่รูปประแจนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าเครื่องทำงานมีปัญหานะครับ อาจจะต้องให้ช่างบริการเข้ามาตรวจสอบที่หน้างานนะครับ หรือทำการแก้ไขนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีไฟติดค้างนะครับ ก็คือหมายถึงว่าแสง ยู วี กำลังทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดดับไปครับ ก็คือหมายถึงว่าแสง ยู วี อาจจะขาดก็ได้นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับที่มีสี่ขีดก็คือหมายถึงว่าจำนวนน้ำที่อยู่ในแท้งนะครับ มีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดแล้วก็สี่ขีดนะครับ ส่วนรอบแก้วตรงนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าเราทำการเปิดน้ำเข้าเครื่องนะครับ หรือไม่มีน้ำเข้าเครื่องนั่นเองครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ